ไปถ่ายเอานมนมกินไหมครับ
นะ ซื้อกาแฟฝากโอ้ย
กินน้ำข้าวครับ
โอ้
ถึงแม้ไม่ได้ขี่สี่ประตูแต่ก็มีของกินอยู่นะ
โอ้
จะกินน้ำข้าวครับ
กาแฟผมมีเลย
จะกินน้ำข้าวเลยครับ
กาแฟมีอยู่ป๋องหนึ่งจันโออยู่ข้างล่างเลยตรงนี้แหละลึกๆ
ไอ้พลอยมึงเอามะพร้าวไว้ไว้
พี่ทำไมมันดังไอ้
เครื่องดื่มนะเครื่องดื่มเครื่องดื่มครับเชิญครับหยิบตามสบายครับ
ทำไมมันดังตบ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 อย่างนั้นล่ะ
มีสองถุงไว้
ก็ถึงว่านี่แหละอ๋อ
ช่องนี้มาทำไม
แท่นเครื่องมันขาด
อ๋อ
ได้ช่วยแล้ววะ
ทุกอย่างแท่นเครื่องขาดตอนขับมาเนี่ย
แล้วก็บึบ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 อย่างนี้นะ
ออกจากประโคนชัยมาน่ะ ยามมาอย่างก็มาหัน
เอาไปแล้วกระติกเลย
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย
เอากล่อง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอากล่องมาด้วย
โอ้โหนี่จะยกไปทั้งกระติกเลย
เพื่ออะไรเนี่ยยกไปยกมา
เดี๋ยวนะสิบบาทครับสิบบาท สิบบาทครับ
อ่าสิบบาทสิบบาท
สิบบาทครับ
นอน
เอาเอาไปเอาดิ
นอน
ไปหยิบ
เจวุ้นเส้นไล่ออกจากบ้านเลย
ไม่มีแต่น้ำเปล่าเองกิน
สิบบาทครับ
เนี่ยและออกมาได้สี่วันแล้ว
มี
มีมีมีเหล้าไหม
สิบบาทครับสิบ
เห็นปะ
พี่
บาท
นนท์พี่ว่าอนาคตพี่อาจจะคล้ายๆเราก็ได้ต่อไป
เปิดเปิดท้ายครับเปิดท้าย
เปิดเปิดท้ายขายของ
เออคือเด็ก
สไตล์เดียวกับ
สิบบาท
ฮะ
จานชูเลย
พี่บอ
ไปตามบ่อดินนะรวยเลยอ่ะ
เออ
ไป ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงยังยังไงก็มีคนเข้าเลย
เปิดไว้นั่นแหละไม่ต้องปิด
ใส่เอ็มร้อยสักสองแพ็ค
เอา
บอนเตอร์
คือดังอย่างไร
ห้อยไว้ดีๆเด้อ
นะ
มาเอาไว้หลังรถจันทร์ชูก่อนก็ได้หมา
คาราบาว
อย่าง
ไม่งั้นห้อยไว้สูงๆนะห้อยไว้ตรงไอ้เสาเต้นก็ได้แล้ว หมา
ไอโน่ได้ยังมาฝากทีมงานไอโน่ มีอะไรบ้างจันเหรอ
เฮ้ยก็เปิดใส่รถพี่อัพไปว่ะ
ขนมจีน
ผมหน้ารถอ่ะ พี่จะไม่ลงเหรอ พี่จะไม่ลงจากรถเนี่ย เขายังไม่ได้ขุดเลย ฮะ
พี่ขับรถก็ได้ ขับรถอ่ะ
วุ้น
ตัวนี้ล่ะ
ครับ
ฮะ
แต่ขานนี่ก็หลุดนี่ก็หักฉีกนั่นแหละ
ได้อะไรกินข้าวเที่ยง
ไข่ทอดแล้วก็
ไฟมันลวดมันเล็กแล้วไฟมัน
ทอดไข่
จำหง
ลากได้
แล้วก็ลูกชิ้น
โอ้ยกูได้ฝากอ่ะ ไปก่อนเด้อไปกับที่เก้าเราจะไถ
เออ
ไปก็จอรอเหมือนเดิมเหรอ
ลำคาญ
เออ
เดี๋ยวถ้าใครสายมึนก็ ไม่ต้องรอครับเท่เลย
สายมึนเป็นไหนก่อน
ก็ไปถึงก็ไม่รออะไรอ่ะเท่เลย
มึงก็เติมน้ำมันทุกคันเลยนี่
โอ้ยเราไปก่อนเขาถึงก่อนเราเนี่ย
เรื่องเนี่ย
เราคนรถ
เราจะสลัดเนี่ยเนาะ
เอามาแล้วเขาเหมือนน้ำมันซื่อเนี่ย มันได้ยักเที่ยวมาเนี่ยเก็บตัวว่ามาเนี่ย
ฮัลโหลครับ ครับผม อันนี้ใครครับ ตีเล็กครับผม
อยู่ไหนแปลกนะเอา กีดินยัดไว้น้ำทอยเหรอ
อยู่ อยู่บ้านโทนหนึ่งเหนือครับ ตอนนี้ทำอะไรกำลังถ่ายคลิปพระเอกเมืองช้างอยู่ครับ อันนี้ใครเอ่ย
แล้วจะไปไหนกันต่อเลยไม่รู้
ทานข้าวหรือยังบอกเรียบร้อยครับ
ฮะ
ทีมงานกำลังทำอะไร ทีมงานกินข้าวเสร็จแล้วกำลังจะลุยครับผม
อยู่ไหนครับให้ผมไปแล้วน้องแน่ภาษา
นี่ทำไมเสียงคุ้นๆนี่ เสียงหวานๆนี่
ฮะ ให้ผมไปแล้วน้องแน่อยู่ภาษาอ่ะ นะ
โอ้ยเดี๋ยวเขาให้นักเอ๊ะ
เอ๊ะเสียงคุ้นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไปแล้วอยู่คุณก็เขาบ้านนอนบ้านทุกมือแล้ว
เปิดลำโพงก่อนนิดนึง นนนน ฟังที่เสียงใครนน พี่นัทฟังที่เสียงใครฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
นี่นี่นี่เสียงใคร เป็นเบอร์ที่ไม่มีชื่อนะครับ เอาจะบอยถามมึงเสียงไผ่
โทรมาจากไหนคะ
อ๋อโทรมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เอาแล้วโทรมาทำไมคะ
พอดีโทรมาหาเอ่อพี่ตีเล็กอะค่ะ
ทำไมอะครับ
พอดีเอ่อจะให้มาถ่ายคลิปหน่อยค่ะพอดีแถวนี้ เอ่อ รถโคจมค่ะ
รถไม่โคจม
รถแมคโครจมเฮ้ย
เออบุรีรัมย์
อยู่ไหนครับรถแมคโครจมอยู่ไหนครับ
อ๋ออยู่แถวจังหวัดสุรินทร์นี่แหละค่ะ
แถวจังหวัดสุรินทร์
ใช่ค่ะ
อ๋อได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหัวเราะนี่นี่ใครเหนียว
ไม่บอกค่ะ
ไม่บอกค่ะ เจนุช่วยผมฟังหน่อย เสียงใคร เอาเจนุลองถามที่ใครเอา
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะพี่อนุชา
เออหัวอนุชาอีก
<laughs>
เอาละเด้อบัดนี้
ใครครับเนี่ย
อันนี้ใครคะ
นุ่งพูดครับ
อ๋อพี่โนที่ขับรถบ้านของรถใช่ไหมคะ
เฮ้ย
ใช่ครับ
หูจักอีก
อ๋อ ค่ะ
ถามเมืองรถมันโคตรจมอยู่ไสจมแท้ให้จมปลอม
รถไมคโครจมอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์ อำเภออะไรครับ
อยู่แถวอำเภอกาบเชิงค่ะ
ครับเชื่อ
จับเชิง บ่หูแล้ว
รู้จักผมได้ไงอ่ะ
เสียงมันบ่แม่นเนาะ
อ๋อ
อะไรนะคะ
อื่นบ่
เสียจักเดียว
ครับ
เอาถามมึงไป <laughs> ถามเขาซื้อหยังเอาไอ้โน่จะถามมึง
ชื่ออะไรครับเนี่ยเอาเอาจริงๆครับ แมนแมน ยินหนุนไหม
<laughs> บ่ฮู้ยังวะ เอาถามเลยแม่นนุ่นบ่ใช่นุ่นหรือเปล่า ฮัลโหล
ใครเนี่ยเอาเอาดีๆถ้ายังไม่บอกชื่อก็จะวางสายแล้ว
โอ้ลั่นแล้วครับเที่ยวแรก ยังก่อน
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้
ชื่อช่องยูทูบสาวนุ่นดัมซิ่งค่ะ
ยังก่อนนะ
ช่องยูทูบสาวนุ่นดำซิ่ง
ช่อง YouTube สาวนุ่นดำซิ่ง
เออ
สาวนุ่นโทรมาบอก
แม่นเลยวะ
สาวนุ่นใช่สาวนุ่นไหมนี่
ไม่ใช่ค่ะ
เอา
มัน
แมนบ่เหวย
แม่น ได้สิบ่แม่น
ดัดเสียงวะแมนดัดเสียงเฮ้
ดัดเสียงเอา
ไม่ได้เป็นค่ะเป็นเสียงจริงๆนะคะ
ยังก่อนนะ
ยังจำเสียงบ่ได้
บอกกันเสียงนุ่นเสียงนุ่นกับเสียงนุ่นเลยเด้นี่มันบ่แมนเนาะ
ใครคะ
แม่นเอฟเอฟเต้า
แมนบ่เหวย
แม่น
เสียเหวยบอกว่าเสียงนี้เป็นเสียงสาวนุ่นจริงหรือเปล่า
ตัวบ่ได้ดอกนั่นน่ะ เสียงหัวเราะก็ฮู้แล้ว
ยกรักก็เลยบอกว่าอยาก ถึงโทรถึงจะรับสาย
เออ
ยังก่อน
แม่นชัวร์เลย
น่าน
<laughs> ชัวร์เออ
สาวนุ่นเฮ้ย
บอกแล้ว
เฮ้ยสาวนุ่นโทรมาอำเฮ้ย
น่าเห็นบ่
พอ
เสียงก็เสียงหัวเราะก็ฮู้แล้วเนาะ
พอบอกว่าสถานีหูเลย
อ๋ออ้าวโอเคโอเคเดี๋ยวขอหลังไมค์กับสาวนุ่นก่อนนะครับ นี่นี่มาแล้วนี่มาแล้ว จวดแล้วครับจวดแล้วครับ ไปเลย ไปแล้ว นนท์ขับเจ้ายักษ์ โอ้โหในขณะเดียวกันนะครับ สาวนุ่นโทรมาอำครับ โอ้โหลั่นมาก โอเคโอเค เดี๋ยวพี่จะถามให้ อ้าววางสายไปแล้วครับ นึกว่าใครครับที่ไหนได้สาวนุ่นโทรมาอำ เสี่ยวเว้ยทำไมรู้
โอ้ยให้จะไม่รู้
เขาเรียนเสียงแบบดัดเสียงอย่าง
ผมของแท้ผมโง่นะ
บ่ เอฟ ซี ตัวจริงนะนี่เสี่ยวเอ๋ย เสี่ยนุยังจำไม่ได้เลยนะ
นี่นะ
ไปแล้ว และนี่ก็คือ รถคันใหม่ของจันชูนะครับ มัวแต่คุยกันยังไม่ได้ดูเลย
ไอ้โอจันชู
ฮะ
ไอ้โอจันชูจันชูเลย
นี่
รถไฟจัน
รถจันชู
แล้วรถจันจันทู
นี่ล่ะ
มาสองเอาไหมว่าเรียนกาฬสินธุ์
แม่นนะว่าเออ
นั่นรถจันเอานะ
ใจ
ไม่เกี่ยวอะ
บ่หูกันคันนี้ของใครไม่รู้ จอดคู่กันเลย นะครับนี่เจิมมาใหม่ๆแป้งยันยัง
ไม่เข้ากันแต่ของโน้นหรอวะ
ไม่จางเลยครับ ยินดีกับจันชูด้วยครับ เหลือคันสุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของเสียนัท โอ้ไม่ใช่คันสุดท้าย นะครับม้าขาวเสียนัทนี่ขึ้นขับ ส่วนนนท์นั้นขับเจ้ายักษ์ออกไปแล้ว คันสุดท้ายจะเป็นเสียอาร์มครับ ช่วงเช้านี่เอา เอาเจ้าหน้ายักษ์สีเหลืองมา รอบบ่ายนี่เอาเมก้ามา สำหรับเสียอาร์ม เอาหน้ายักษ์มาติดลมบอกไม่แรงแล้ว เอาเมก้ามาดีกว่า บ่อดินที่บ้านสายโทหนึ่งเหนือ นะครับอำเภอบ้านกวดบุรีรัมย์ หน้าบ้านเสียตินเลย โอ้ลั่นมาก เดี๋ยวรอฟังแบบชัดๆสำหรับม้าขาวครับ ขอฟังแบบชัดๆสิ เสียนัด โอ้ โอ้โหสุดยอดมาก ไปกันหมดแล้ว เหลือเสียอาร์มคันเดียว เจอกันใหม่แล้วกันครับ เดี๋ยวไปดูที่เทตามไปดูที่เทก่อนครับสวัสดีครับ